โอ้โค้ง เอ้าโค้งขวา S ครับ S ขึ้นด้วยนะเนี่ย นี่นะทางไปเวียงแหน ไปก็ไปเหอะมาเจอเส้นนี้ ไงล่ะ อืม
โอเคอาจจะเป็น เดียวเลยเนี่ยมันมีแคมป์
เหรอ
มันมีแคมป์กับธรรมดา
อ่า
อาจจะเป็น
เนี่ยถ้ามาเวียงแหนมาเจอประตูนี้แสดงว่าเข้าเขต อำเภอเวียงแหนจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ หลวงอะไรนะเดี๋ยวนะ
ตัวใหม่ พันปีก่อน
ใช่ใช่ใช่ ลาหูประตูเวียงแหน จุดประตูเวียงแหนเนี่ยมี จุดขาย สินค้า ผลิตภัณฑ์ชุมชนเนาะ พวกส้มพุทรานมสด มีแต่ผักผลไม้
ลงไปไปเวียงแหนนะครับ เราแวะลงจุดนี้ก่อนฝั่งซ้ายครับ
อ๋อนี่ไงครับตรง อาที่ปลูกข้างบน
เนี่ยร้านเขา
อ่ะอันนี้เหรอวะ
ใช่นี่แหละ ฝั่งนู้นมันเป็นวิว
ไว้ร้านคาเฟ่ครับ จะมีร้านคาเฟ่ตรงนี้
บอลมาน่ะอาตมาเยเป็นเดเดนลูกยี่จะเป็น เอาไปแล้วก็ลงไว้เนอะจะมีขวานทองเนอะ
อะโวคาโด
哎，是哥们的，是我们的全有没用那个。
ครับผมขอบคุณครับ
ไอแดงมาให้ขอปลาให้
อืมค่าอะไร
นี่ทางเข้าฮาดูบินะครับ
หนึ่งจุดหนึ่ง จุดหนึ่งกิโล ยังมาวางเกะกะ ยังไม่ถึงบ้านพักนั้นเลย โอ้ทางสุดสุดเขตละ
นี่ลานสอง
อย่าหาทำ
โอ้
ดีเลย
เต็มหมดเนาะ
ดีแค่กิโลเดียว
สามร้อยเมตรแค่นั้นเนี่ย
เหนื่อยแค่สิบ
จุดนี้เป็นฮาดูบิ เป็นลานสองนะ อันนี้เป็นบ้านพัก ลานกลางเต็นท์อยู่ด้านบน
มีรถก็ไปจอดตรงนั้นใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไปจอดข้างวิวมันได้อยู่แต่ว่า
มันลงไปข้างล่าง วันนี้มาค้างคืนที่นี่ เป็นอำเภอเวียงแหงนะครับ ฮาดูบิ นู่นไกลๆนู่นก็จะเป็น ดอยหลวงเชียงดาว
เออหลุดออกเฉยเลยได้อยู่แล้วหาเหล็กหาอะไรมาใส่ได้ อันนี้หายกระทันหัน
ผมนอนนู่น ด้านบน บนเต็นท์นี้ครับ จะสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ตอนเช้ามีอะไรนะก็ต้มใช่ไหมอ๋อ อ๋อฟังเรื่อง ฟังเรื่องต้องส่งภาษา
<laughs> อร่อยไหม อร่อยเนาะ อ่าๆขอบคุณค่ะ
น้ำด้วย ผมจะ
น้ำสองขวดเนาะ อาขานะเนี่ย
อะไรคืออาคา
น้ำพริกลีซูแล้วแต่เรียกเผ็ดนะเนี่ย อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับสวัสดียามเช้าอันนี้ฮาดูบินะครับ เช้า ประมาณหกโมงกว่า
ขึ้นไวนะ พอจะตั้งกล้องไม่ทางเลยนะ จริงๆ เดี๋ยวดูนะ เห็นภาพที่ขึ้นเลยนะ
มันขึ้นเร็วใช่ไหมฮะ
ขึ้นเร็วมากเลย
ดริปเหรอพี่
ดริปครับ
ดริปกาแฟ
อย่างเดียว
อ๋อดริปอย่างเดียวใช่ไหม
อย่างเดียวตอนเช้า
ครับ
ดริปจะหอมกว่า
หอมกว่าเนาะ
อยากเล่นอันนี้ไหม
ไม่เป็นไรแบบนี้ก่อน
อืม
เป็นธรรมชาติ